สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็อย่าไปมองสภาพน้องแนนนะคะ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่านะคะ น้องแนนไม่ได้แบบแต่งหน้า <laughs> ไม่ได้สระผมเลยนะคะ ยุ่งๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่นี่อีกแล้ว นะคะ ที่เขื่อนนะคะ นี่เลย โอ้โห ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่แบบพักผ่อนนะคะ กับครอบครัวนะคะ น้องแนนก็เลยมากับพี่นัทแล้วก็ลูกชายสุดหล่อนะคะ ตอนนี้สองคนนั้นนั่งรออยู่นะคะ เดี๋ยวน้องแนนมาซื้อฝรั่งกับ มะปรางนะคะสำหรับนิวตันก็ซื้อเฟรนช์ฟรายไปให้เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแนนพาไปให้ดูพ่อกับลูกเขาทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาไปกันค่ะ นู่นพ่อกับลูกเขาทำอะไรกัน <laughs> แอบเห็นแล้ว แอบเห็นแล้ว เสียดายที่เราไม่ได้เอาเสื่อมาจากบ้านนะคะ ก็เลย พ่อเขาลูกก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ย ที่จริงหมาตัวเนี้ย มาตั้งแต่ที่เราลงรถแล้วมันก็มารออยู่นะป้า มันมารอตั้งแต่เธอมารอรถ เธอลงรถแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่รอหรอก
นี่พ่อกับลูกเขาทำอะไร ทำอะไรกัน
กินเฟรนช์ฟราย
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับนะลูกสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ
ดีครับหน่อยเร็ว
เราเจอแม่เห็นแม่แล้ว
เจอแม่ เจอแม่ เจอแม่แล้วไม่สดชื่นขึ้นมาทันทีเลย
อืม
นี่ต้านจ๋า โอ้ เป็นไรเหรอลูก เป็นไรลูก <laughs> นิวตันไม่ค่อยสดชื่นเลย นี่นะคะบรรยากาศก็วันนี้คนยังไม่เยอะนะคะ น่าจะยัง ไม่ใช่เวลาที่เข้ามาเที่ยวกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งน่าจะคนจะเยอะนะคะ แต่เราไม่ได้เอาเสือมา ถ้าเอามาก็นิวตันได้นอนสบายๆ เอาอย่าดึงแรงสิ ข้างหน้าเป็นเชือก นั่นพ่อไม่เห็น พ่อไม่เห็น
โอ้มีสองตัวเลย
<laughs> มีกลัวน้องหมาเปล่า เขาไม่ค่อยชอบหมาอยู่เนี่ยนิวตัน เป็นไรลูก เดี๋ยวนะคะ
ตัวน้องหมาลูก
ที่จริงก็มีขายของกันอยู่หลายร้านนะคะ มีลูกชิ้น มีเกี๊ยว มีอะไร มี เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรากินแค่นี้ก่อน เผื่ออิ่ม เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยว อ่ะ ใช่ใช่ เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้นี่เอง นะคะ ชมบรรยากาศหน่อยให้นิวตันงอแงไปแป๊บหนึ่ง ก็แดดไม่ออกนะคะ วันนี้ก็แดดไม่ออกทั้งวันเลยนะคะ ตากผ้าก็ผ้าไม่แห้งด้วย นี่ แต่จะว่าไปน้ำก็ไม่ได้สะอาดเนาะเป็นสีเขียวอ่ะที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ น้ำเขื่อนไม่ได้สะอาดจริงๆ แต่ว่าที่อยู่กลางๆก็อาจจะสะอาดก็ได้อันนี้น้องแนนก็ไม่แน่ใจนะคะ ในเขื่อนน่าจะมีปลาเยอะๆเนาะ <laughs> มีปลา มีอะไรนะปลาเนาะในเขื่อนนี่ปลาน่าจะเยอะเนาะ ปลาเยอะไม่พอน่าจะมีงูมีเข้ด้วยมั้ง <laughs> เข้ไม่มีมีแต่งู งูน่าจะมีแหละเนาะ เราไม่เห็นงูน้ำงูอะไรไหม เป็นไรล่ะลูก นิวตันไม่ค่อยสดชื่นนะครับ <laughs> เราไม่ได้เอานมมาให้ลูกอ่ะลืม แต่เขาก็ไม่ได้หิวนมหรอกงอแงเฉยๆ หมาอย่าไปยุ่งกับเขาหมาเอ้ย น้องไม่ชอบอะลูก นิวตันไม่ชอบพี่หมาครับ เดี๋ยวไปซื้อไอติมให้นิวตันก่อนเดี๋ยวน้องแนนจะอุ้มนิวตันไปด้วยนะคะ ไปซื้อไอศครีมไปลูกไป
กินไอติมมาลูกป่ะ ไปกับแม่ป่ะ
ไปแม่อุ้มมามาหาแม่แม่เลย มาหาแม่แม่ครับ อาจารย์เห็นแม่ก็เงียบเลย รักแม่จริงๆไม่ให้แม่พักเลย รักแม่จนไม่อยากให้แม่พักเลยครับ ฮะไปกับแม่แม่ไปกินไอติมดีกว่านะ
เอาติมอะไรเอ่ย อันไหนดีคะเม็ดเม็ดหรือจะเอาเป็นตักๆเป็น
กิน เป็นมีเป็นแท่งๆไหมคะ
แท่งๆก็มีหลายอย่างค่ะ
เอาแบบวานิลากะทิก็ได้ค่ะ
โอ้ยแท่งๆก็จะเป็น ถ้า แท่งๆแท่งละ10 บาทถ้าเป็นถ้วยอย่างนี้ก็20 บาทประมาณมีโอวัลตินมีหลายอย่าง
อ๋อ
มีช็อกโกแลตมีมะพร้าว
อึ๊บ แป๊บนึงนะ
มีโอวัลตินถ้าเป็นถ้วยอย่างเงี้ยจะมีแบบนี้แหละค่ะเนี่ยเป็นถ้วยนะคะจะเป็นแบบพวกนี้ วานิลามะพร้าว
อ๋อ แบบแท่งๆไม่มีแบบวานิลาใช่ไหมคะ
มีจะเป็นแท่งอย่างนี้จะมี
เอาค่ะ อ่ะอันนั้นก็ได้ค่ะ
เอาเป็นค็อกเทลวานิลาเนาะ
ค่ะ หนูจ๋า หนูจ๋าจะมากินไอติมครับโอ้ยลูก
อันนี้ค่ะ
ยืนข้างล่างหน่อย ไม่เอาตังค์กันเลย
เอามาหลบๆในๆหลบในๆเดี๋ยว
ฮึบ <laughs>
ถือครับถือครับ เก่งเก่ง
อ่ะต้านเอาเร็ว
ถือลูกถือลูก
ถือเร็ว
ถือ
ต้านไม่เอาเหรอ
เอา
ไม่เอาแล้วเดินหนีแล้ว
ออกระวังระวังน้องจะวิ่งออกนะน้องจะวิ่งออกนะระวังลูก
ค่ะ
อันนี้ค่ะนี่ค่ะ
เอาสิลูกของหนู
อันนี้ค่ะ
ไม่เอาอยากเล่น
ไม่เอาอยากเล่นอะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะลูก อ่ะ ไม่เอาเขาเล่นก่อน
จะเล่นกับ เก่งแล้วเดินได้แล้วตัวทีเดียว
<laughs> ขวบหนึ่งแล้วครับ
อ๋อเพิ่งขวบเดียวเอง
ค่ะ ไปลูกไปไปหาป๊าป๊าไป เราไปกินติมกับป๊าป๊าก่อนไป ตันจ๋า
ไม่มีของเล่นด้วยสิ
ไปแล้ว ไม่ได้เอานมมาให้ด้วย
เออเด็กเนี่ย
แต่เขาไม่ได้หิวนมหรอกเขางอแง
เวลาถ้าไม่มีนมก็ต้องมีขวดน้ำติดมาตลอด
เขางอแง
ขวดน้ำ ไปเที่ยวหน่อยเรียนได้เที่ยวหน่อยเดี๋ยวเราหัวโขกหัวโขกลูก
ไปเที่ยว ไปลูกไป ไป ไม่ยอม มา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 ลูก เอ๊ะเคยกินไหมนะตันบอก ผมเคยกินไหมนะป๊าป๊า ที่จริงเขาเคยลองชิมดูแล้วนะคะไม่ใช่ชิมอ่ะอมไปทั้งแท่งเลย <laughs> เขาก็ชอบกินแหละแต่ก็น้องแนนไม่ค่อยให้กินเยอะนะคะนานๆก็ให้กินทีนิดเดียวให้เลียๆก็พอ
ป้าเอาช็อกโกแลตออกก่อนลูก
ป๊าป๊าเอาช็อกโกแลตเอาแค่ก่อนโอ้แย่งอยากกินด้วยโอ้แย่งใหญ่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> แย่งป๊าป๊า <laughs> อร่อยครับ
ไม่จับไม่จับลูกเดี๋ยวเลอะ
มันย่อยครับป๊า
เราไม่ได้กระดาษทิชชู่มาเลย
ใช่ คือเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนื่องจากว่าเราไม่คิดว่าเราจะมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่ๆเราก็มา
อยู่ๆก็มา ก็เลยไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่าง
ลายลูก เดี๋ยวนะป้าเอา
โอ้แย่งใหญ่เลย
อืม
แย่งกัดกับป๊า
เดี๋ยวป้าเอาให้เดี๋ยวป้าให้มา นี่ดีกว่า
ถูกใจมากเลยค่ะ กินใหญ่เลย งามงามงามอร่อยไหมครับ ชอบแหละถ้าไม่ชอบคงไม่กินขนาดนี้หรอกไม่นะ
ไม่จับ
เดี๋ยวเหลือไก่ไว้ให้ชิ้นหนึ่งนะเธอ นี่ให้พ่อลูกเขากินก่อน โอ้ยชอบนิ่งเลย <laughs> อย่ากินเยอะนะลูกนะ กินนิดเดียวพอนะครับ ยอยไหมครับเขาถามนะว่ายอยไหมครับ ตั้น ตั้นจ๋า ตั้นจ๋า ตั้นจ๋าอร่อยไหม ก็นะคะตอนนี้น้องแนนก็ซื้อมา2อย่างนะคะ อันนี้คือของน้องแนนนะที่ซื้อมา มะปรางดองนะคะแล้วก็มีฝรั่งนะคะลูกหนึ่งนะคะ นี่ ไม่เอาลูก แล้วก็ของพี่นัทนะคะพี่นัทซื้อไก่มาเรานั่งกินกับดินนี่แหละค่ะ มันเป็นหญ้านะคะแล้วก็สำหรับนิตันมีเฟรนช์ฟรายนะคะแต่นิตันไม่ค่อยชอบกินนะคะ เห็นอมอยู่ตั้งนาน
เล่นละ
ถอนหญ้าแล้ว นิตันถอนหญ้าแล้ว
นั่นเข้าปากนะ
ถอนหญ้าแล้วลูก โตมันจะได้ช่วยงานคุณย่าใช่ไหม นั่งกับดินแล้วกลับบ้านแล้วค่อยอาบน้ำนะลูกนะ ตันจ๋า อิ่มไหมป๊า
ฮะ
อิ่มไหม กินอะไรไปบ้าง
อ๋อมาอุ้มมา
โอ้อุ้มอุ้มหญ้าเยอะเลยคันคัน
อืม
นั่น ไม่สดชื่นอีกแล้ว
อ่า
สดชื่นไหมลูก
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
<laughs> ไม่สดชื่นเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็กลับแล้วลูกง่วงเปล่า อาจจะง่วงแล้วตื่นมาตอนบ่าย
นอนเยอะแล้ว
3
นอนเยอะแล้วนะนิวตันอะ
<laughs> เดี๋ยวพากลับแล้วนะครับ
ตอนเช้านอน นั่งเล่นแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
พ่อจะพากลับแล้วนะครับ
นิวตันไม่ค่อยอยากเที่ยวเลยวันนี้เป็นอะไรอะลูก ปกติชอบเที่ยวเนาะ วันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่รู้เป็นอะไร งอแงนิดๆ <laughs> เอาอะไรห้อยอยู่ในปากอะ <laughs> อ๋อสดชื่นไหม
เย็นสบาย
แต่เสียดายที่ลูกงอแงนิดนึง อ๋อสภาพ ไม่ไหวแล้ว ทำเฉยๆแล้วไม่ได้ร้องไห้หรอก เงี้ยเงี้ยเงี้ย เดินเล่นบันไดไหมลูก เป็นไรหรอครับ จีจ้าจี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 จ้าจีจี จีจ้าจีจี
อ่ะอยู่นี่
จี
เดินเล่นไป
จ้าโอ
เอ้า
จีจ้า จีจ้าจ้าจี โอเคค่ะ ก็ไม่ไหวแล้วนะคะนิวตันงอแงนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะจบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ฝาก พี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะวันนี้ ฝากหนักมากอ๋อหนูเห็นแล้วเขาไปนู่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็
อันนั้นเข้าไปตกปลาเปล่าข้างล่าง
ขอตัวลากลับก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตั้นสวัสดีครับก่อนลูก ตั้นจ๋าครับก่อน
นี่
ครับ ไม่ครับแล้วบ๊ายบายค่ะ
อ่ะอยู่กับแม่ไป
<laughs>